อะไร ไหน ไม่มีใช่ไหมแบบสี แบบทางแต่ขนาดนี้
มียุงใช่ไหม
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงถ้ำ นาคานาคราชแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะ พาเดินเข้าไปดูในถ้ำ ธรรมชาติดีมาก
หนักละสิ
ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำ
ลงบันไดเลยซ้ายมือ
ลองไปไหมครับ
ไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ได้ครับขอบคุณครับ โอ้ ย เหมือนมีลมเข้ามาข้างในด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
บันไดชันมาก
บันไดลิงค่อนข้างลำบากนะสมัยก่อน แล้วก็มีรอยแป้ง รอยแป้งนี่ก็คือ หา หวยหาเด็ดหาเลขเด็ดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตรงไหนคะตรงไหนคะเลข
<laughs> เซลล์ลิงตรงนี้ค่ะ
อ๋อที่เขาบอกว่าห้ามเอาแป้งมาถู
ใช่ค่ะ แต่เป็นเป็นหินที่ตายแล้วนะคะมันไม่งอกอีกแล้ว แต่ถ้าเป็น หินงอกหินย้อยที่ ไหลมาชนกันจนเขาเรียกว่ามันจะเป็นเสาหินแบบนี้นะคะ
อืม สวย
มีความสวยเหมือนม่าน ส่วนตรงนี้ค่ะที่ที่มีชาวบ้านเอาสิ่งสักการะบูชามา บูชานะคะจะเป็นพระพุทธรูปส่วนรูปวาดตรงนี้ที่ เคยเล่าให้ฟังตอนแรกค่ะที่มีเคยมีพระอาจารย์สายจี้กงนะคะท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็ได้วาดรูปเป็นปริศนาธรรมไว้มีเสือเหลืองกับเสือ เสือน้ำเสือเงินนะคะเป็นเสือเพ่นแล้วก็มีท่านนั่งบนหลังเสือ แล้วก็มีข้อความ ธรรมะนะคะตรงนี้ เราสามารถเดินเข้ามาดู เกล็ดหินตรงนี้ได้ค่ะที่มันเป็นแวววาวแวววาวตรงนี้ค่ะ
ไกล
ที่เป็นจุดสีดำนี้มันเกิดจากน้ำตาเทียนนะคะที่มาทำลายแร่หินแร่หินตรงนี้มันเป็นแร่หินแคลไซต์นะคะ ที่ก่อตัว มาผสมกับหยดน้ำอะค่ะไหลลงมาเรื่อยๆข้างบนที่เราเห็นเป็น ฝ้าดำๆนะคะก็คือเกิดจากชาวบ้าน นำมาหาของดีค่ะก็คือพวกเหล็กไหลอะไรพวกนี้ค่ะเป็นจุดดำๆ แต่ไม่รู้เขาได้ไปหรือเปล่า ส่วนทางนี้นะคะมันจะมีบันไดขึ้นที่ชาวบ้านทำไว้ก็คือเขาจะสำรวจ เหมือนกับว่า เขาบอกว่ามันสามารถทะลุข้างบนได้
ว้าว
ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนแอ่งน้ำค่ะ แล้วที่เป็นคลื่น คลื่นหิน ตรงนี้ก็เกิดจากการพัดพาของ แหล่งน้ำที่ไหลมาจากข้างบนถ้ำจึงได้ขนานนามว่าเป็นถ้ำพญานาคราชนะคะ เหมือนกับตรงนี้ค่ะที่ หินจะมีความเป็นเกล็ดเป็นคลื่น ก็ จินตนาการเหมือน ตัวพญานาคค่ะตรงนี้ เป็นเกล็ด ลงมาเรื่อยๆนะคะ นี้หยดลงมาหลายสิบปีละได้แค่นี้ค่ะ มีหลายจุดเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็มีค่ะ ที่เขาล้อมล้อมไว้ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ ขาวๆข้างบน มันจะมีน้ำหยดลงมาเนี่ยน้ำกำลังก่อตัว
อ๋ออันเนี้ย
หยดลงมาละเนี่ยค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ยเห็นด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวก็หยดอีก
นานไหมคะกว่าจะหยุด
นานมากกว่าจะก่อตัวหยดของ ที่อยู่ของพญานาคราช นี่เป็นเรื่องเล่านะคะเดินตามมาเรื่อยๆได้เลยค่ะ เราจะเดินอ้อมเสาหินนี้ไปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นทางลาดชันหน่อยนะคะ พยายามใช้จุดพยุงตัวมากกว่าสองจุดนะคะก็คือมีมือมีเท้าของเราเนี่ยค่ะ ถ้าบางจุดคลานได้ก็คลานนะคะ
มันเขียนอะไรตรงนี้
ฮะ เดี๋ยว มันมีรอยเขียน อะไรมีนา
นี่นะอ๋อเออใช่นั่นไงมีรอยเขียว
มีนาคม มีนาคมสามสอง
มีรอยเขียนเหรอคะ
สามมีนา
มีใครใครเขียนไว้เอ่ย
สามสอง
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดินลงมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง จะตกลงไปมากกว่านั้น
น้อง
หยุดแล้ว
น้องเอามาเดี๋ยวพี่จะถือให้เอง
เป็นห้องที่เจ้าหญิงญี่ปุ่นเขาอยู่นะคะ มีม่านอยู่
เจ้าหญิงกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่
ใช่ค่ะ
ว่านี่มันน่าคนนี้ ตกใจหมดเลย
แล้วก็หินตรงนี้นะคะ สามารถโปร่งแสงได้ ซึ่งลอด ลอดพ้นมือนักท่องเที่ยวมานะคะ ถ้าเราเอาไฟไปจี้นะคะ
โอ้ เหมือนคริสตัลเลยอะ
ใช่ค่ะ มันจะมันมันจะมีการโปร่งแสงได้ค่ะ
เจอกันช่วงค่ำๆนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูน้ำตกพระลานทองนะครับ เดินออกมาจากอุทยานแล้วก็ผ่านหมู่บ้าน ผ่านหมู่บ้านมาแล้วก็จะเจอแบบ นี่ นี่น้ำตก ยอดเลยครับ อืม ได้ยินเสียงน้ำ อ่า ช่วงนี้น้ำอาจจะน้อยๆ ป๊าด น้ำใสมาก น้ำใสมาก น้ำใสมากครับ อืม คุ้มค่าเลยแหละ เดินมานะครับ ก็ เดินมาก็เจอแบบร้านอาหาร ร้านโน้น อุ้ย ขอโทษครับ ร้านนี้มั่ง เยอะแยะมากมาย นะ ว้าว เดี๋ยวให้ดูทางนี้ เกือบไม่มา ว้าว ผมว่านะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน่าจะสวยกว่านี้ ความเย็นมาเลยนะครับ แบบไอความเย็นของน้ำตกแบบ มาเต็มอ่ะ น้ำแบบใสดู น้ำแบบใสเห็นแบบ ตรงนั้นมันเป็นสีฟ้าเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ตรงนี้ก็มีครับ แต่ว่า น้ำน่าจะน้อยแล้วก็ ไม่มีน้ำ ดูครับดู น้ำอย่างใส เหมือนแอ่งน้ำเล็กๆนะ แต่ว่า น้ำใสมาก ใสแบบมองเห็นแบบทั้งหมดเลย ถ้ามีปลานี่ผมว่าโอ้ใช่เลย ต้องระวังลื่นนิดนึง อย่าลื่น เพราะว่าเป็นดินเหนียว รู้สึกไหมแบบแบบ น้ำมันไหลตลอด แต่ว่าน้ำใสมาก อืม ผมเกือบพลาด เกือบพลาดซะแล้วนะครับ ดีที่ เอ่อ พี่ๆอุทยานเขาแนะนำมานะครับ บอกว่า ไปน้ำตกหรือยัง เราก็เลยบอกว่ายังไม่ ยังไม่ไปครับ อะไรอย่างนี้ พี่เขาก็เลยแบบแนะนำมา ดีที่ยังไม่ค่ำตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ค่ำนะ อืม ยังพอมีเวลาผมก็เลยว่า จัดสักหน่อยนะ อืม กล้องของผมกันน้ำได้สิบเมตรนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ากันน้ำได้จริงไหม ผมผมก็ไม่เคยเอากล้องลงน้ำเหมือนกัน ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลอง เอาลงในน้ำนะครับ สวยมากเลย เมื่อกี้ก็มีเพื่อนๆมา มาดูน้ำตกนะ ขับมอไซค์มานะ หลังจากนี้แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับไปที่อุทยานแล้ว